อ่ะในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดย้ำเรื่องของ Microsoft Microsoft Office เราเรียนไปแล้วของครั้งที่แล้วคือ Microsoft Word Microsoft Excel Microsoft PowerPoint นะคะ แต่ยังไม่หมดทั้งตระกูลของ Office นะคะ ยังไม่หมด เดี๋ยวเราจะมาลงลึกในส่วนของแต่ละโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะมาดู Microsoft Word ว่า Microsoft Word ทำอะไรได้บ้าง ดูผ่านหน้าจอเลยนะลูก ในส่วนของ Microsoft Word กินไปด้วยดูไปด้วยได้นะคะ อนุญาต ในส่วนของ Microsoft Word หนูเห็นภาพที่มีพวกเราอยู่ในกระดาษไหม เห็นไหมลูก
เห็นครับ
อ่ะ
ครับ
เห็น ทีนี้ มันจะเป็นแบบนี้ เวลาเข้ามา เวลาเข้ามานะคะ เวลาเข้ามามันจะมีกระดาษเปล่า เราเคยลงกันไปบ้างแล้ว มีกระดาษเปล่า นะ เราสามารถถามว่ามันทำอะไรได้บ้างครับ มันสามารถย่อขยายหน้าจอได้นะคะ ย่อขยายหน้าจอได้ให้เรารู้ว่าหน้ากระดาษ เอ สี่ เนี่ยมันมีขนาดแบบไหนนะคะ หน้ากระดาษ เอ สี่ มีขนาดแบบไหน ไปตรงเค้าโครง ไปตรงเค้าโครง สามารถกำหนดขนาดกระดาษ เอ สี่ ได้ ถามว่ากระดาษ เอ สี่ มันคืออะไร เด็กๆค่อนข้างจะคุ้นเคยกับคำว่ากระดาษ เอ สี่ มันก็คือกระดาษที่เราใช้ทำงานปกติอะค่ะ ที่ที่เราทุกคนรู้จักดีใช้งานเก่ง รู้จัก เอ สี่ ครูคะขอ เอ สี่ แผ่นหนึ่ง คุณครูก็เคยใช้นักเรียนหยิบ หยิบ เอ สี่ มาซิ อะไรเนี่ยค่ะ นี่คือกระดาษ เอ สี่ ถามว่า Microsoft Word อะกำหนดกระดาษขนาดแบบอื่นได้ไหม กำหนดได้นะคะ เป็น A เอ ห้า บี ห้า หรือเป็นขนาดแนวตั้งแนวนอนแนวยาวอะไรเงี้ย เราก็กำหนดไซส์ได้นะคะ ให้มันสั้นยาวได้ตามที่เราต้องการ อันนี้ณเวลาเนี้ยคุณครูกำหนดเป็นขนาดกระดาษ เอ สี่ นะคะ แล้วเราก็กำหนดได้ว่ามันจะให้มันเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน ตอนนี้เราเป็นแนวตั้งเราก็คลิกให้มันเป็นแนวนอนได้ ถ้าเราอยากให้งานมันออกมาเป็นแนวนอนนะคะกำหนดได้กำหนดระยะขอบได้ ว่าพิมพ์ออกมาแล้วให้เหลือขอบเยอะแค่ไหนนะคะ กว้างแคบหรือตามที่เรากำหนดครูเอาค่ากำหนดปกติอ้าวครูจะขยายหน้าจอ ถามว่า Microsoft Word ทำอะไรได้บ้าง พิมพ์ค่ะ พิมพ์ พิมพ์ได้ พิมพ์ได้หลายๆ พิมพ์ได้หลายๆ ฟอนต์ พิมพ์ได้หลายๆ ฟอนต์นะคะลูก อ่ะครูพิมพ์คำว่าอะไรดูซิ
โรงเรียนวัดน้ำพุ
อ่าเพื่อนตอบแล้วโรงเรียนวัดน้ำพุ ถามว่า ถ้าคุณครูครับหนูไม่ชอบคุณครูคะหนูไม่ชอบไซส์นี้หนูไม่ชอบฟอนต์นี้ หนูไม่ชอบแบบนี้หนูเอาฟอนต์แบบอื่นได้ไหมได้ค่ะนักเรียนก็คลิกไปตรงที่เป็นลักษณะของฟอนต์นะคะ เป็นลักษณะของฟอนต์มันก็นักเรียนสังเกตดีๆนะอ่ะนักเรียนดูดีๆนะลูกครูจะทำตรงสื่อใหญ่ให้นักเรียนเห็นฟอนต์ที่มันมีหลายๆฟอนต์ เห็นไหมคะตัวหนังสือก็จะเปลี่ยนไปตามลักษณะของฟอนต์ ตัวหนังสือจะเปลี่ยนไปตามลักษณะของฟอนต์นักเรียนเห็นไหมมีใหญ่มีเล็กมีต่างกันตามลักษณะของฟอนต์ นะคะเราก็เลือกได้ที่เราคิดว่ามันเหมาะสมกับเนื้องานอ้าวถ้าคุณครู คุณครูเลือกฟอนต์นี้ เห็นไหมคะนักเรียนจะเห็นว่าตอนนี้ตัวหนังสือของครูสีอะไร
สีดำ
อ่าสีดำเห็นไหมคุณครูช่วยมีคุณครูมีคนช่วยเห็นไหมวันนี้ มีสีดำถ้าเราจะเปลี่ยนตัวหนังสือให้เป็นสีอื่นเราก็เอาเมาส์ลาก เราก็เอาเมาส์ลากแล้วก็เปลี่ยนสี นะคะ เปลี่ยนสีได้ เห็นไหมคะคุณครูเปลี่ยนได้หลากหลายสีเลยทำแถบดำ แล้วก็ลาก เห็นไหมคะเปลี่ยนสีฟอนต์ได้แล้วถามว่าเด็กๆเด็กๆอาจจะแบบดูแล้วแบบมันมันทำไม่ได้อ่ะมันก็เลยไม่ค่อยน่าสนใจแต่ก็ดูไปก่อนนะลูกว่ามันทำอะไรได้บ้าง เพิ่มขนาดตัวอักษร ตอนนี้ขนาดตัวอักษรของครูแปดสิบอ่ะเด็กๆดูครูจะเพิ่ม ครูจะเพิ่มจากเครื่องมือปึ๊บเก้าสิบหนึ่งร้อยร้อยสิบร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่สิบเห็นไหมตัวใหญ่ขึ้นเปล่า ไหมตัวอักษรครูใหญ่ขึ้นไหม ตัวอักษรครูใหญ่ขึ้นแล้วอ่ะ ครูตอนนี้ตัวอักษรครูร้อยเจ็ดสิบแล้วเดี๋ยวครูจะเสกให้มันตัวเล็กๆเดี๋ยวครูจะเสกเพียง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 เห็นไหมคะตัวเล็ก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  เล็ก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 ลงไปแล้วมันสามารถทำให้ขนาดตัวอักษรฟอนต์ใหญ่เล็กได้ตามที่เราต้องการ เราสามารถทำไฮไลท์ได้ด้วยนะ ทำแถบดำแล้วก็ทำไฮไลท์ด้วยนะเห็นไหมคะ ไฮไลท์มีสีต่างๆ นะคะ ทำไฮไลท์ทำไฮไลท์สีต่างๆได้ด้วย นะคะ แล้วก็อ่ะเด็กๆดูตัวนี้ เห็นไหม เป็นข้อความศิลป์เยอะแยะเลย ใส่ข้อความศิลป์ อ่ะพูดถึงคร่าวๆ คร่าวๆของการใส่ตัวอักษรและอีกหนึ่งอย่างค่ะ ตัว B เดี๋ยวเด็กๆเอาเทปบันทึกครั้งนี้ไปดูนะลูก เดี๋ยวครูจะครูอัดคลิปแล้วเดี๋ยวคุณครูจะเอาขึ้น YouTube หนูก็ไปดูซ้ำได้ นักเรียนสามารถทำเป็นตัวหนาตัวเอียงตัวขีดเส้นใต้ก็ได้นะคะด้วยสัญลักษณ์ที่ มันมีอยู่ที่หน้าจอนะคะตัวหนาตัวเอียงตัวขีดเส้นใต้ อ่ะเรามาพูดถึงการจัดลักษณะ การจัดลักษณะ อ่ะเด็กๆเห็นจอเล็กๆดูที่จอนะคะดูที่จอ ดูที่จอคุณครู แล้วเดี๋ยวเด็กๆส่วนใหญ่เด็กๆจะจัด เด็กๆจะจัดตัวอักษรไม่ได้ อ่ะ ตั้งใจดูเลยตอนนี้สำคัญ ตั้งใจดูนะตั้งใจดูนะตอนนี้ตัวอักษรมันชิดไหน ชิดซ้ายชิดขวาหรืออยู่กึ่งกลางตอบคุณครูสิ
ที่ซ้าย
อ่ะชิดซ้าย ดูดีๆนะคะเดี๋ยวมิ้นจะรู้เรื่องคนเดียวนะลูก เดี๋ยวมิ้นจะรู้เรื่องคนเดียวนะถ้าคนอื่นไม่ดูผ่านจอกันนะ อ่ะตอนนี้เราจะไปในสัญลักษณ์กลุ่มที่เป็นขีดเส้นแบบนี้นะคะถ้าเรากดเส้นที่มันกึ่งกลางตัวอักษรมันก็จะไปกึ่งกลาง ถ้า คลิกที่เส้นชิดขวามันก็จะชิดขวาด้านหลังนะคะนักเรียนดูตัวอักษรด้วย ดูตัวอักษรด้วยนะคะแล้วถ้านักเรียนต้องการให้มันชิด ถ้านักเรียนต้องการให้มัน ชิดซ้ายขวา เหมือนหนังสือค่ะนักเรียนก็กดชิดซ้ายขวาแบบนี้ค่ะมันจะมีสองแบบ แบบเป็นระยะเท่าๆกันกับ แบบอัตโนมัตินะคะ เนี่ยค่ะอันนี้มันจะขยายให้แบบอัตโนมัตินะคะ มันสว่างไปเหรอ อ่ะ เด็กๆดูนะคะนอกจากใส่ข้อความแล้วนอกจากใส่ข้อความแล้วเราจะใส่รูป เราจะใส่รูปลงไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันใครจะเป็นผู้โชคดี ใครจะเป็นผู้โชคดี ใครจะเป็นผู้โชคดีที่คุณครูเอารูปมาใส่ อ้าวเด็กๆดูซิรูปใครอยู่ในจอคุณครูเอ่ย รูปใครอยู่ในจอคุณครู
ตรงไหน
รูปใครอยู่ในจอคุณครูคะ อ้าวไม้ดูซิรูปใครอยู่ในจอคุณครูคะไม้ รูปใครรูปใครเร็ว
นะครับ
รูปใครคะรูปใคร
รูปผม รูปผมกับรูปอ้ำแล้วก็รูปบีซีแล้วก็รูปครูชา ใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่สิเอาใหม่ เอาใหม่อะเดี๋ยวครูแชร์ใหม่ อ่ะ เห็นดูซิดูซิดูซิ
มอง ไม่เห็นนะคะ
เห็น
รูปธันวา
รูปใคร
ธันวา ธันวา
เออรูปธันวาธันวาเผลอให้ครูเอารูปลงมาได้ยังไงเนี่ย เอ๊ะธันวาเผลอเอารูปให้ครูเอารูปลงมาได้ยังไงเดี๋ยวครูดูซิครูดูซิมีใครอีกมีใครอีก ใครอีก เรามาจ้องดูกันเรามาจ้องดูกัน เรามาจ้องดูกัน ว่าจะเป็นรูปใคร โอ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเรามาจ้องดูกันว่าคุณครูจะแอบใส่รูปใครลงไป พร้อมจะดูหรือยังว่าปริศนาคนนั้นคือใคร
พร้อมจะดูแล้วครับ
แอน รูปใครคะรูปใครคะ รูปใครรูปใครรูปใคร
วา ไฮแล้วก็ไม้ซันอ้ำครับ
โอเค อ่ะนี่คือการใส่รูปภาพลงไปนะคะนักเรียนสงสัยไหมคะว่าทำไม สงสัยไหมคะว่าทำไมคุณครูเอารูปจาก เราเอาคุณครูเอารูปนักเรียนลงมาใส่ได้ สงสัยไหมคะว่าทำไมคุณครูเอารูปนักเรียนมาใส่ได้
สงสัยครับ
อ่าสงสัย
ครับ
สงสัยครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครูสลับจนครูงงหมดแล้วครูกลัวนักเรียนมองไม่เห็น อ่ะสงสัยไหมเวลาคุณทำไมคุณครูเอารูป เอารูปนักเรียนมาใส่ได้ เพราะว่าคุณครูใช้คำสั่งจับภาพหน้าจอค่ะ ถ้าเป็นโทรศัพท์เราเรียกว่าอะไรคะถ้าเราจะเอาภาพหน้าจอ อ่ามิ้นบอกแล้วแคปภาพถ้าเป็นโทรศัพท์แคปภาพถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์เราจะใช้คำสั่งเป็น
แกลเลอรี่
print screen ค่ะ print screen มันจะทำให้คุณครูได้ภาพหน้าจอเอามาใส่ในชิ้นงานเห็นไหมคุณครูใส่รูปลงไป นะคะคุณครูใส่รูปลงไปแล้วรูปของครูเนี่ยสามารถเพิ่มลูกเล่นเข้าไปได้ด้วย มีเงา มีขอบ มีสารพัดแบบ นะคะ มีสารพัดแบบ คุณครูสามารถมีลูกเล่นในการใส่ภาพได้นะคะ ในส่วนของเรื่องของภาพเนี่ย ก็จะมีรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมาย เอาไว้เวลาโรงเรียนเปิดได้ onsite ได้เราก็จะมาลงโปรแกรม Microsoft Word กันเลย นะคะ เด็กๆทำตัวน่ารักแบบนี้ เราจะเข้าห้องคอมกันได้เลย เราก็จะมาลงโปรแกรมกันเลยแหละ อ่ะ เราสามารถปรับความสว่างของรูปได้ นะคะ ปรับความสว่างของรูปได้
ครับเมื่อกี้ผมหลุดครับ เพราะว่าเก้าเก้าโทรมาครับ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ เราเปลี่ยนสีรูปได้ จากวาเป็นสีปกติ เราก็ทำให้วาเป็นสีเขียว เสกวาให้เป็นสีฟ้า เสกวาให้เป็นสีเหลือง สีส้ม สีน้ำเงินเลย เปลี่ยนรูปภาพได้ เห็นไหมคะ จากสีดำของวาเป็นอย่างอื่นไปแล้ว เรียบร้อย ทีนี้เรามาดูวิธีการ นักเรียนดู เราสามารถเอาพื้นหลังออกได้ด้วยนะ โปรแกรม Microsoft Word เนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะแทรกรูปเข้ามา อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าครูจะเอาพื้นหลังออกได้ไหม เออเอารูปไหนดี
ลูกโดเรมอน
อันนี้ดีกว่า อ่า รู้จักเปล่า อันนี้เป็นของวิเศษของโดเรมอนอย่างหนึ่ง เห็นป่ะ มันมีรูปร่างไงไหนบอกคุณครูซิ
เป็นไข่ครับ แล้วมันมีปุ่มสองปุ่มสีแดงกับสีน้ำเงินครับ
นี่เห็นไหมคนมันสุดยอดมันก็แบบเนี้ย อ่ะ ครูก็ไปคลิกที่สัญลักษณ์ของการเอาพื้นหลังออก เห็นไหมคะ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบม่วงๆแบบเนี้ย มีจุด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  แล้วเราก็ลากให้มันเห็นเฉพาะสีสิ่งที่เราต้องการ แล้วเราก็คลิกเมาส์ออก เห็นไหม เมื่อกี้จากคุณครูมีพื้นหลัง ตอนนี้คุณครูมีเฉพาะไข่แล้ว แล้วคุณครูก็ไปที่
ใช่
คุณครูก็ไปที่เครื่องมือ crop นะคะ เพื่อขยับเอาเฉพาะในส่วนที่ครูต้องการ นะคะ เหมือน crop ในโทรศัพท์อะในโทรศัพท์มันก็จะมีเครื่องมือ crop ใช่ไหมมิ้น เออ เห็นไหมคะ
ใช่
นี่มันก็จะได้ไข่มาแล้วเห็นปะ ไอ้จุดๆนี้มันมาจาก เนี่ย ครูก็จะได้แบบพื้นหลังแล้ว ครูก็สามารถ ครูก็สามารถไปที่เมนูรูปภาพแล้วครูก็เอามันไปด้านหน้าด้านหลังบนทะลุล้อมรอบจัตุรัส ครูก็สามารถเอาไข่เนี่ย ครูก็สามารถเอาไข่นะคะ ไปไว้กับที่ใกล้ๆรูปปิดหน้าวาไว้เลย เอาไข่ให้ให้ธันวาไปอยู่ในไข่เลย เห็นไหมวาโดนไข่โดเรมอนปิดไปแล้ว เห็นไหมคะ
ไข่เน่า โดนไข่เน่าไป
เออ ใช่ เก็บทัน เก็บธันวาไว้ไปในของวิเศษของโดเรมอนไปแล้ว
เราเวลาเราจะเปิดแล้วก็ให้หวาออกมา
<laughs> คุณครูเอาภาพซ้อนเข้าไปเฉยๆลูก อันนี้คือในส่วนของ Microsoft Word คร่าวๆนะคะ ทีนี้ถามว่าคุณครูทำแล้วปริ้นได้ไหมปริ้นได้ค่ะ ไปที่ไฟล์ค่ะ ไปที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่พิมพ์
ใช่ใช่ครับ
ไปที่ไฟล์ ไปที่พิมพ์ ไปคำสั่งพิมพ์แล้วเราก็จะเจอเครื่องปริ้นที่เครื่องนั้นๆเขาติดตั้งไว้ แล้วเราก็ค่อยสั่งเลือกเครื่องพิมพ์แล้วก็สั่งปริ้นออกไปนะคะ หรือถ้านักเรียนจะบันทึก นักเรียนก็ไปที่คำว่าบันทึกนะคะ บันทึกแล้วก็เลือก เลือกตำแหน่งที่นักเรียนจะเอาไว้นะคะ อย่างของครูตอนนี้ครูจะเอาไว้หน้าเดสก์ท็อปคำว่าหน้าเดสก์ท็อปก็คือไว้หน้าจอ อ่ะครูจะใส่ชื่อไฟล์ว่า P ตัวยาวๆ ตอนนี้เด็กๆ ถ้าดูด้านบน ถ้าดูด้านบนหน้าจอ ดูด้านบนหน้าจอเด็กๆ จะรู้ว่ามันตั้งชื่อไฟล์ว่า P เต็มเลย ตอนนี้งานครูได้ ใช่ งานครูได้เซฟไปแล้ว อ่ะ สมมุติครูปิดปุ๊บ ครูปิดแล้วนะ ครูปิดปุ๊บ
แล้วก็เปิดใหม่
ถูกต้อง ครูจะเปิดใหม่ให้ดู ครูจะเปิดใหม่ให้ดู เดี๋ยวขออนุญาต อ่ะ อันนี้หนูเห็นหน้าจอ Word ใช่ไหม
ใช่ขอรับ
อ่ะ โอเค เดี๋ยวครูจะเปิดไฟล์ให้ดู ไปที่ แป๊บหนึ่งนะ ไปที่ไฟล์ มาเห็นไหม มันจะมีงานเก่าของครูที่ทำเมื่อกี้ค้างอยู่คือตัว P ครูก็คลิกปุ๊บ ครูก็เจอวากับไข่โดเรมอนของครูเรียบร้อยแล้ว งานเก่าที่คุณครูเซฟไว้
ค่ะ
เห็นไหมคะ อันนี้คือ Microsoft Word แบบง่ายๆ เร็วๆ พูดกันแบบเร็วๆ นะคะ ตอนนี้คือพื้นฐานงาน Microsoft Word อ่ะ เราจะไป Microsoft Word อย่างละเอียดแบบรวบรัดไปแล้ว ทีนี้เราจะมา Microsoft Excel ที่เราเคยคุยกันไปแล้วส่วนหนึ่งตอนนั้น เรื่องของการอ่านช่องเซลล์ เรื่องของการอ่านช่องเซลล์
ช่อง
Microsoft Excel สัญลักษณ์คือสีอะไร
สีส้ม
เฮ้ย Microsoft Excel
สีเขียว
เห็นไหมอ่ามิ้นอยู่ข้างๆครูมิ้นบอกแล้วว่าสีสีอะไรมิ้น
สีเขียวค่ะ
เออ Microsoft Excel สีเขียว
แล้ว
สัญลักษณ์ภาษาอังกฤษคือตัวอะไร ตัวอะไร ให้
ตัวโอก็ไม่ใช่ดิ
Excel สัญลักษณ์ภาษาอังกฤษ Excel คือตัวอะไร
ตัว X
ตัว X เก่งมาก ภาษาอังกฤษตัว X
ตัว X Excel
ใช่ตัว X Excel ถูกต้อง ยอดเยี่ยม ตัว X Excel อ่ะ เรามาดูหน้าจอของ Excel กันอีกหนึ่งครั้ง
แม่นั่งอยู่ดู
เดี๋ยวแป๊บนะ เราไปหน้าจอ หน้าจอ Excel อ้าว มาแล้ว อ้าว ตั้งใจดู ตั้งใจดูถึงดูที่สุด
ดูดู
ลืม ลืมวิธีการอ่านช่องเซลล์หรือยัง ข้างบนภาษาอังกฤษมันคือคอลัมน์ ภาษาไอตัวเลข
บีห้า
ตัวเลขนี่คือแถว ตัวเลขนี่คือแถว ตัวบนคือคอลัมน์นะคะ คอลัมน์ A คอลัมน์ B คอลัมน์ E คอลัมน์ F ถ้าแถวก็คือแถวหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถวสิบแถวยี่สิบแถวหนึ่งร้อย ถ้าคลิกเป็นช่องเราจะนำด้วยคอลัมน์ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษ เช่น ดี สอง เอฟ ห้า เอ แปด แซด ยี่สิบ อะไรแบบนี้นะคะ อ้าว ถามว่า Excel พิมพ์ได้ไหม เอาเด็กๆดู
เอสอง
Excel พิมพ์ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
ลำดับ
ลำดับ อ่ะ ชื่อเล่น
ชื่อ เล่น
ชื่อเล่น
ชื่อว่า ชื่อจริง
อ้าว ลำดับที่หนึ่ง
แต่มันอยู่ไหม
ลำดับที่หนึ่งคือใคร
ไหม
ไม่
ไหม
ลำดับที่สอง
สี่แม่หยอก
ใครเนี่ย ใครเนี่ย เธอคนที่สองคือใคร
บิ๊กซีครับ
เออ บิ๊กซี อ่ะ ทีนี้ เด็กๆดูความพิเศษของ Excel ความพิเศษของ Excel Excel ไม่ต้องพิมพ์เลขต่อเนื่อง เรามาดู คุณครูมีลำดับหนึ่งสองของไม้อยู่แล้วใช่ไหม คุณครูก็จะทำสามสี่ห้าต่อ ครูทำแถบดำครอบหนึ่งกับสอง ทำแถบดำครอบนะคะ แล้วมันก็จะมีจุดๆตรงหัวมุม ครูเอาเมาส์วางมันจะเป็นสี่เป็น เป็นกากบาท เออ เป็นเครื่องหมายบวก แล้วคุณครูก็เอาวางนะคะ ให้เป็นเครื่องหมายบวก แล้วครูก็ดึง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะ ครูก็ได้อย่างเลขหกที่ครูไม่ต้องพิมพ์แล้ว อ้าว ครูก็ใส่ไป
เราเปิดไมค์ไปด้วย
อ่ะ ครูก็ใส่มิน มีใครอีก ไฮ บอม
ปอม กัน
อ่ะ อ้าม อ่ะ หกคนก่อน เพราะหน้าจอครูมีหกคน
เอาแบบนี้
อ่ะ ทีนี้ ไม่สวยอ่ะ ไม่สวย คุณครูต้องใส่สี คุณครูต้องใส่สี ครูอยากใส่สีเพราะมันไม่สวย
ไม่ได้ทำ
เห็นไหมคะ ความพิเศษของ Excel คือช่องมันจะเป็นช่องง่ายใส่สีง่าย อ่ะ ครูจะใส่ตาราง นักเรียนดูตอนนี้เราเวลาเราทำอ่ะมันเหมือนมีตารางใช่ไหม มันเหมือนมีตาราง แต่จริงๆมันไม่ มันไม่โชว์ตารางนะ
ใช่ใช่ใช่
มันไม่โชว์ตารางนะ
ไอโทรมา
เวลา
วางกัน
เวลานักเรียน
อ้าวหนูรับไปแล้วขอโทษ
อะไรนะ
เวลานักเรียนปริ้นมันไม่โชว์ตาราง นักเรียนเห็นไหมคะ ปกติเดียว
เรียนอยู่ หนูเรียนอยู่ป่ะพี่
มันไม่ มันไม่โชว์ตาราง อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตาราง เราก็ทำแถบดำ
เอาวางดิ
ว่างไหม
ครอบ เราก็ทำ
ครูชาครับรอผมแป๊บหนึ่งครับมีคนโทรมาผมไม่ได้ยินเสียงครูครับ
อ่ะอ่ะอ่ะโอเค อ่ะ รอรอ อ่ะ รอ เห็นไหมวันนี้ครูมีเพื่อน ครูสอนแบบไม่เหงาแล้ว ไม่เหงาจังแล้ว มีคนอยู่ข้าง เดี๋ยวเปลี่ยน background ดีกว่า งั้นเดี๋ยวครูเปลี่ยน เปลี่ยน background เล่นกับมิ้นก่อน เราจะไปนอกโลกกันดีกว่ามิ้นลอง <laughs> ดูซิดูซิเราสองคน เราสองคนมีแมส แต่ว่า
แมทมินเป็นทะเลเลยครับ
ใช่ มิ้นน่ะเขามีเพื่อนเป็นโดเรมอนไงดูซิอยู่ดีๆ มิ้นก็หายตัว มิ้นก็เป็นมนุษย์พิเศษสามารถพรางตัวได้
ไม่ได้ไม่เป็นไร
มิ้นสามารถพรางตัวได้เห็นไหมคะทุกคน
ทะเลอยากเล่นน้
มิ้น เออ ใช่ไหม มิ้นพรางตัวได้อ่ะ ดูสิ มิ้นมีพลังพิเศษมาแล้ว ใช่ปะ
ำกระโดดจกก็แตก
<laughs> อ่ะ ทีนี้ ไม้ก็กลับมาแล้ว เดี๋ยวเราต่ออีกหน่อย เราต่ออีกหน่อย
คนไหนดิ
โอ้ยดูดิมิ้น
ไงหลัง
มิ้นกำลังจะหายตัวทุกคน <laughs> มิ้นกำลังจะหายตัว มิ้นกำลังจะหายตัว
อุ้ย แมทโคตรเท่เลย
โอเคเอ้ย
อ่ะ
มิ้นหายตัวได้
โคตรเท่เลยครับ
ดูนะ
อ่ะ
ไว้ดูครู
อ่ะ
กลับมาแล้วด้วย
โอเค มาในส่วนของ Excel เดี๋ยวมันจะตัดไปก่อนลูก เดี๋ยวมันจะตัดช่วงแรก อ่ะ เราทำแถบดำครอบให้หมด แล้วเราก็ไปที่ตรงนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการใส่เส้นตารางนะคะ ครูจะใส่แบบเส้นขอบทั้งหมดเลย เห็นไหมครูจะใส่ตารางได้แล้ว ครูใส่ตารางเรียบร้อยแล้ว แล้วความสามารถอย่างอื่นรายละเอียดอื่นคล้ายๆกับ Word นะลูก ใส่สีได้ ทำตัวหนาตัวเอียงตัวขีดเส้นใต้ได้ เปลี่ยนฟอนต์ได้ เพิ่มขนาดได้ เพิ่มขนาดได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อนลูก เราก่อน อย่าไม่ต้องไปถามแล้วทำก็ไม่ต้องเช่าไปนะ ต้องไปให้คนนั้น
ถือบันทึกมาแตะ
มันไม่ถูกด้วย ไม่ตั้งใจนะ
อ่ะตอนนี้ครูใส่ตารางแล้วเรียบร้อยเด็กๆครูใส่ตารางเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคุณครูจะเอาคุณครูจะทำกราฟให้ดู นะคะ ทำกราฟให้ดูนะคะไปที่แทรกแล้วก็ขึ้นกราฟอันนี้มันไม่มีตัวเลขเนาะแค่ทำตารางให้ดู
ที่ตัวทำไม โทรมาทำไมเก้าเก้า เก้าเก้าโทรมาทำไม ระดับหนึ่งร้อย
อ่ะเดี๋ยวคุณครูให้ราคาแต่ละคนไว้ดีกว่า ราคา แป๊บนะ
หนึ่งร้อยของเราก็หนึ่งร้อย
ครูครับบักกิ้งขอโทษครับบักกิ้งเก้าเก้าโทรมาครับ
ไม่เป็นไรครับมีอะไรคะ ครูเพนี ต้องดูค่ะห้อง
ครูชาครับขอโทษด้วยครับบักกิ้งเก้าเก้าโทรมาครับ
สหกรณ์
แทนแทน
มาเล่นตัวหลุด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว เรามาให้ราคาไม้ดีกว่าไม้มีราคาเท่าไหร่ดี
หนึ่งร้อย
ไม้มีราคาร้อยเดียวอ่ะเอออ่ะโอเคทุกคนให้ราคาตัวเองห้ามเกินร้อย
ห้าร้อย
อ้าวบิ๊กซีราคาตัวเองเท่าไหร่
สองพัน
หนึ่งร้อยครับ
ห้ามเกินร้อยสิพี่โกงว่ะ
หนึ่งร้อยครับร้อย
อ่าหนึ่งร้อย เอาให้ราคาตัวเองสิเอามิ้นให้เท่าไหร่
หนึ่งร้อยค่ะพี่จะ
อ้าวหนึ่งร้อยไม่มีใครยอมใครเลยเห็นปะเอาให้
ครูครับผมรู้แล้วครับว่าเก้าเก้าโทรมาทำไม เก้าเก้าให้เพิ่ม
ทำไมอ่ะ
เก้าเก้าจะให้ผมเพิ่มไปในกลุ่มเพราะว่าเก้าเก้าเด้งออก
อ๋อ อ้าว ทุกคนเดี๋ยวครูให้ราคาดีกว่าให้ราคาที่ต่างกันนะลูกครูครูไม่ได้อะไรเดี๋ยวครูจะทำกราฟให้ดู
อ่ะ
ครูจะทำกราฟให้ดูครูจะทำกราฟให้ดู
เก้าเก้าว่า
อ่ะครูจะทำกราฟให้ดู
พัน แล้ว
ครูจะทำกราฟให้ดูนะเด็กๆคอยดูนะลูก กราฟแท่ง
เฮ้ย
เห็นไหมคะเห็นไหมคะพอจะมองเห็นไหมคะเดี๋ยวแป๊บนะ อ้าวเห็นไหมคะเห็นกราฟแท่งของคุณครูยัง
แล้ว
เห็นแล้วครับ
แล้วครับ
กราฟแท่งของใครสูงที่สุด
ไฮครับ
ของ
แน่ใจนะระหว่างไฮกับบิ๊กซีใครมากกว่ากัน
นายมากกว่า
อ่าไม่รู้ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลจริงกัน เราจะมาดูข้อมูลจริงกันอ้าวไฮใครบอกไฮสูงเห็นไหม
อืมนี่แหละสูง
ไฮสูง
ไม้สูงกว่า
ของไม้เท่าไหร่ ไม้เก้าสิบหกของไฮเก้าสิบห้าต่างกันนิดเดียวกราฟแท่งอาจจะมองไม่ค่อยชัดเจนอ่ะเดี๋ยวเด็กๆเด็กๆออกจากห้องเนาะเดี๋ยวเรา
เก้าสิบหก
login เข้ามาใหม่เนาะเราจะต่อ Excel แล้วก็ต่อ PowerPoint ให้จบในชั่วโมงนี้เราจะได้เรียนอย่างอื่นในชั่วโมงต่อไปอ่ะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆออกก่อนเนาะเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะลูกนะเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะอย่าหนีครูไปไหนนะ